โอ้โห เฮ้ยพี่คะแนนลดด้วยว่ะ ปั๊บปิ๊บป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 ิ๊บเปล่า อย่าบอกนะว่าพี่แพ้นะเนี่ย
พี่กดผิดบ้างก็ได้นะ
พี่ก็กดผิดไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เพลงนี้เพลงอะไรกันเอ่ย
เต้นไม่ได้
ขอเพลงมัม
เฮ้ยเพลงนี้พี่เซียน พี่บอกเลย แอดชื่อฮิบุรอนสวัสดีครับ เอาดิเพลงนี้พี่เซียนอะเอาดิ พี่บอกเลยเพลงนี้พี่เซียน โอ้โหวันกี้พลาดหมดเลย
พลาดนิดเดียวเองผมจะพลาดหมด
ตื้อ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 
ไอ้เหี้ยผมรับก็ข้ามผมรับไม่ได้
เล่นไหวหลานไวตี้โชว์หน่อยครับ เอ้ย อะไรคือด่านไวตี้กันนะ
อาจารย์โยสระนะ เดี๋ยวมังกร
เอ้ย เย้ ตื้อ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 
มือซ้ายกลายเป็นเด็กผู้หญิง
ไอ้ ใครที่เพิ่งมาใหม่ฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับโดเนทด้วย ฟังวอไม่ทัน นะครับเดี๋ยวไปรับแอดนะ
บ๊ายบายพี่
อ้าว เฮ้ยพายซัมเมอร์มา พี่ฝึกเพลงมัมอีกรอบเลย
ฝึกเลยพี่ ผมกวนพี่ไหม
เอาดิไอท่อนไอเนี้ยไอที่มันรูปอะเกรเนี่ยไอเนี้ย เราพอได้อยู่ไอท่อนนั้นอะ
อ้ายเสียเข้าหัวดิ เดี๋ยวผมตัดแล้วหน่อยละ
ใจร้ายโดดเด่นไปแล้วไม่อ่านเสียจุย อย่างครับเนี่ย อ่านแล้ว
ไม่อ่าน
อ่านแล้ว
พี่ไม่อ่าน
อ่านแล้ว
ไม่เชื่อ
ด่านสุดท้ายครับโชว์หน่อย เฮ้ยลืม
ไม่ได้ตั้งตัวอยู่ในน้ำไม่ค่อยถนัด
ด่านสุดท้ายเหรอ ได้สิ สวัสดีคนดู10ท่านด้วยครับผม
ทำไรอ่ะ ทำไรเขาจะทำต้องทำแบบนี้ใช้นี่
ไม่ได้น้อยกว่าที่ควรนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ให้ทายว่าให้ทายว่าฝั่งเขาได้เท่าไหร่
เขาได้เยอะกว่าพี่แน่เลยเขากดโดนหมดเลยอ่ะ
ก็ปกติพี่ได้40,000ใช่ไหม
ใช่
เขาได้มากกว่าพี่2 เท่า
เฮ้ยได้ 80,000 เหรอ
90,000
เฮ้ยเขาทำได้ยังไง มันอะไรขึ้นเนี่ยยังไม่อ่านนั้นไปแล้วโอเคครับ
เรียบร้อย
มันไม่ได้เข้าอันนี้ดิ โอ้ my god ทำไมเขาได้เยอะจังอ่ะคุณแบ็คแจ็คล่ะ
เขา
คนนี้เขาโหดอยู่
เขาเก่ง เขาเก่งกว่าพี่อะจบ
มาโอเฮดด่านนี้ใช่ไหมด่านท้ายอันนี้น่าจะอันนี้แหละเพราะมันท้ายอ่ะ
Overhead นี่เก่งสุดแล้วนะพี่โคตรโหด
พี่เคยเห็นอยู่
เอาได้คิดผิดไปแล้ว
เฮ้ย
ผมเชื่อในตัวพี่
พี่โลกพี่โลก
เชื่อในตัวพี่ว่าพี่อย่าแพ้ บ๊ายบาย
เกือบโดนขโมยโดนไป
เอาดิ พี่ก็ไม่ยอมแพ้ มันขึ้น W กับ S บ่อยมากเลยอะ ใช่ไหม โอเคพี่กดมั่ว โอเค
เล่นต่างกันรีบรับเลยคิดดูพี่ ต่างกันรีบรับเลย
โอ้โหโดนหมดเลยอะ พี่ยอมแพ้ทันไหมมันกดยอมแพ้ได้ที่ไหนบอกพี่มา
ไม่ได้
โอ้โห
งั้นพี่ก็กดออกจากเกม
ออกจากเกมเลย พี่มั่วแล้วฮะพี่ไม่เคยฟังเพลงนี้เลยอะ เอ้ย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  <laughs> พี่จะร้องไห้ไม่โอเค ไม่รอด
ต่างกัน20,000 แต้มพี่
พี่จะพยายามกดให้โดนละ โอเคพี่ว่าความพยายามพี่ล้มเหลวละ
นี่เขาอัปเดตใหม่เป็นทุกอย่างทุกเพลงเป็นโหมด hard เลยพี่
เออ มาสติกมีไหมครับไม่รู้ครับผม
โดนไล่เข้า เกือบเดียว
ได้เป็นไว้โดน รัดแล้วนะ
เมื่อยมือ
เฮ้ยมีใครก็ได้มาเจอผม
โอ้เขาโหดจังเลยอ่ะ
เอาหัวจะหมด
ฝากตัวเป็นศิษย์ครับฝากตัวเป็นศิษย์ศิโรราบ เอาเขาเล่นกันเองละพี่ย้ายทีละ
ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยพี่
ด่านที่พี่เล่นระดับยากบางเพลงจะสูงกว่า อีกด่านจริงเหรอ อ๋อมันเป็นไอ้ที่ฐานใช่ไหม ที่แบบเรายืนฝั่งนู้นฝั่งนี้มันจะยากกว่า นายมาเล่นเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ แบ็คแจ็คแบ็คแจ็ค โอเค เพลงไหนดีนะไอ้บาลาสอันนั้นเหรอ มันไม่มีดิมันมีแต่บรามงั้นเอาบรามแล้วกันถือว่าแทนกันได้
เป็นชื่อของตัวละครพี่
ดูขึ้นจอใหม่ครับขึ้นครับผมสวัสดีคุณเฟย์ด้วยนะครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับสาธุ
เย้นะครับผม
มีคนตอบแทนให้ละ เฮ้ยกดผิด นิ้วล็อก นิ้วล็อก
มาห้าวอพี่เดี๋ยวไปเล่นด้วย
โอเค ดูหน่อยขึ้นจอนะครับเอ้ย
เงินมาพี่เดี๋ยวไปเล่นด้วย
เฮ้ยกดผิดแย่แล้วไม่ลอกโอ้โห ขอบคุณโดเนทครับผมแป๊บหนึ่งครับ ฮะว่าตะกี้พูดอะไรไม่ได้ยินเดี๋ยวไปอ่านขอจบเพลงนี้ก่อนนะขอจบเพลงนี้ก่อน ไม่ฮะเรากำลังจะแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย แพ้หลายรอบแล้วด้วย เขาโหดเกินไป โอเค
เกินไป
เขาโหดเกินไป ขอบคุณสำหรับการกดซับด้วย ปวดมือเปิดข้อ
โอ้ยเพื่อนมันคงหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
โอ้โห เอาอะไรจะต่อด้วย มา
ขอยืมพี่ก็ได้เองแต่ว่า พี่มันใจร้ายอะ
มา เราจะมาฝึกเป็นนี้ ทำไมเราถึงต้องมาฝึกเพลงนี้ด้วย
กล้าโดดไปช่วย
อุ้ย เขาทำได้ไงอ่ะ เนี่ยเขาทำได้ไงอ่ะ
แอมช่วยเปล่าช่วยฟาร์มเปล่าพี่แอม
เขากดโดนได้ยังไงอ่ะ
เพราะเขามัน number one number one god ไง
อะไรนะ
พี่ช่วยฟาร์มเปล่า
โอ้ยพี่เวลเยอะละที่จะฟาร์มเลยเนี่ย
โอ้เวลเยอะยังไงเวลเท่าไหร่
1,103
ฟรีเปล่า
ตื้อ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 
ขอให้เจมผลบัตร
โอ้โห
โอ้มีคนให้ลานาลาเขาหมด พี่เอ็มขอยืม5 โมงจะได้ไปไอ้นั่น
ช่วงเศรษฐกิจโควิดไม่มีตังค์
ต่างคนต่างไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์ใน wallet เลย
เออผมรู้ว่าพี่มีเว้ยพี่อยากโกหก
เมื่อกี้มันเข้าไอ้นี่เบอร์บัญชี สมุดบัญชี
แต่ผมจะบอก เอาวอมา เอาวอ เอามา
กดมั่วแล้วอะ กาวพีชครับ โหกาวพีชนี่จะไม่เหนื่อยกว่าไอ้นี่เหรอ ไอ้อะไรนะ มันจะไม่เหนื่อยกว่าไอ้นี่จริงเหรอ
มันก็
ไอ้ที่เรียกว่าอะไรนะ
เหมือนกันอ่ะ
เออมันฟาร์มเหมือนกันอะเหนื่อยเหมือนกันสวัสดีคุณเคน
5 โมได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม
โอ้โหห่างกันโอ้40,000ขอพักก่อนโอเคครับ โอ้ยปวดมือ เขาทำได้ยังไงอ่ะพี่ถามจริง เดี๋ยวเล่นเพลงอะไรบ้าง เขาต้องเคยเล่นเกมแบบไอ้นี่มาก่อนแน่เลย ต้องเคยเล่นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอที่มันเป็นเกมอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่อ่ะ ไม่ก็เล่นของไอเนี้ยไอนี้ของแท้
อะไรวะ เรียกอะไรพี่
ฮะ ไอ Friday Night Funkin' น่ะเขาน่าจะเคยเล่นแบบของแท้มาก่อน
ก็ถ้าเก่งก็แสดงว่าเคย
พี่อยากจะโหลดนะกาวพีทครับสนุกครับโอเคครับผมเดี๋ยว คิดก่อนเราจะเล่นตอนไหนดี
เล่นตอนที่คนดูครบพัน
เดี๋ยว ใจเย็น
ไม่ได้ค่ะโว้ย แล้วก็ได้ของ5วอลเลย
มีตังค์ไปต้องโควิดแล้วนู่นขอโควิดนู่นโควิดมันทำให้มีตังค์
สวัสดีคนดู8ท่านด้วยครับผมสวัสดีครับ มันไม่ถนัดตรงไอ้ขึ้นลงที่สุดแล้วอะซ้ายขวาจะเล่นบ่อยมาก สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมสวัสดีคนดู9ท่านด้วย เฮ้ย เฮ้ย